เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนกล่องสุ่มโทเค็นนะครับทุกคนสำหรับกล่องสุ่มโทเค็นในครั้งนี้นะครับเป็นเสื้อแขนยาวคอเต่าสีขาวนะครับทุกคนโคตรสวยโคตรเท่นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปทำการสุ่มกันนะครับว่ามันจะหมดสักกี่เพชรมันจะออกยากมันจะออกง่ายหรือเปล่านะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมกล่องสุ่มโทเค็นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนกดเข้าไปที่ร้านค้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อไปสุ่มกันนะครับทุกคน ทุกคนสำหรับกล่องสุ่มโทเค็นนะครับในครั้งนี้นะครับทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับกล่องละ25เพชรนะครับทุกคนและเสื้อแขนยาวคอเต่านะครับทุกคนโคตรเท่โคตรสวยนะครับทุกคนเป็นไงดูดิ แล้วก็ยังมีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับชุดผู้หญิงชุดผู้ชายนะครับแล้วก็ชุดหน้ากากดำทุกคนนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะครับทุกคนกล่องละ25เพชรนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะสุ่มครั้งละ20กล่องนะครับทุกคนเพราะว่าเพื่อเป็นการประหยัดนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการสุ่มนะครับไป มา เฮ้ยสุดยอดไปเลย มาเลยโอ้โหหน้าผี เฮ้ยสุดยอดอีกแล้วอะไรอ่ะอุ้ยชุดผู้หญิงชุดใหม่เอ้ยอันนี้เป็นชุดเก่านะแต่ว่ามันออกมาว่าเฮ้ยเกลืออีกแล้วโอ้เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับครั้งละ20กล่องนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะได้ส่วนลด100เพชรนะครับทุกคน20กล่องนะครับทุกคนไปกันต่อนะครับทุกคนไปกันต่อกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนไป โอ้โหซ้ำอีกแล้วมา โอ้โหซ้ำ ผมจะสุ่มสัก80กล่องนะครับตอนนี้ก็40กล่องแล้วต่อไปก็60กล่องนะครับทุกคนไปกันต่อนะครับไปกันต่อไปให้สุดนะครับทุกคนมาเฮ้ยชุดไม่ออกหน้ากากดำวะ มาโอ้โห ซ้ำอีกแล้วไม่มาเฮ้ยสุดยอดไปเลยอะไรอ่ะ โอ้โหกางเกงโจ๊กเกอร์เฮ้ยสุดยอดอีกแล้ว ทรงผมผู้หญิงนะครับทุกคนเฮ้ยอีกแล้วเฮ้ยเวอร์เกินไปหรือเปล่าโอ้โหเสื้อโจ๊กเกอร์นะครับทุกคนโคตรเวอร์นะครับทุกคนออกเกือบเต็มเลยเนี่ยไปกันต่อนะครับอีก20กล่องนะครับจะได้ครบ80กล่องนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้สักกี่โทเค็นนะครับสรุปตอนสุดท้ายนะครับทุกคนไป เสื้อคอเต่ายังไม่โอ้ยเสื้อคอเต่า ออกแล้วเสื้อคอเต่าสีขาวไม่มีแลกในโทเค็นนะครับต้องเปิดหาอย่างเดียวนะครับทุกคนสำหรับเสื้อคอเต่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้สักกี่โทเค็นนะครับทุกคนสำหรับการสุ่มในครั้งนี้นะครับก็ได้เสื้อคอเต่ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโทเค็นที่ได้ก็คือ 131 โทเค็นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแลกเป็นชุดหน้ากากดำนะครับทุกคนเพราะว่าผมยังไม่มีหน้ากากสีดำนะครับทุกคนเขาชอบใส่กันนะเนาะเจ้าหน้ากากตัวนี้เนาะผมก็ยังไม่มีนะก็แลกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับทุกคนก็เสื้อคอเต่าแน่นอนว่าสวยมากเดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี